อยากไปหาสินค้าจากจีนมาขายแต่ติดตรงที่ว่าทุนน้อยไม่กล้าเริ่มต้นทํำยังไงคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังจะบอกอย่างนี้นะว่าหลายคนเข้าใจผิดมากๆเลยนะครับคิดว่าการไปจีนไปหาสินค้ามาขายนั้นเนี่ยจะต้องมีเงินทุนเยอะๆนะครับถึงจะไปซื้อสินค้าจากจีนมาได้จริงๆไม่ใช่เลยนะครับใครที่ไปจีนกับโค้ชบีมาแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับคุณไม่จาเป็นต้องมีเงินทุนเยอะเลยนะครับไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วคุณเจอสินค้าอะไรคุณซื้อมาแค่นิดๆหน่อย,อยๆครับเอามาเทสทําการตลาดดูครั้าาดตลลแวมน ได้ขายปังขึ้นมาคุณค่อยสั่งออนไลน์ทีหลังได้ครับนี่ครับคือสาระสําคัญของการที่โคชบีพาคุณไปที่จีนเวลาเราไปจีนแล้วไม่ได้ต้องหกเงินไปเป็นถุงเป็นถังเพื่อไปซื้อของมาเยอะๆแล้วบางคนนะครับไปเข้าใจผิดคิดว่าโอ้ไปครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอามาหารเป็นต่อชิ้นแล้วต้องขายได้เท่าไหร่มันถึงจะได้กําไรมาครอบ,บอรค่าใช้จ่ายในการเดินทางจริงๆไม่ใช่ครับไปจีนนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อของเลยก็ได้นะครับคุณแค่ไปได้คอนแทคโรงงานได้คอนแทคร้านค้าส่งกลับมาคุณก็คุ้มแล้วบางคนเเชืื่่อออมมั้้บไไไไปปกีดซขงล ไปขอคอนแทคครับคนจีนเนี่ยเขาขายของกันทาง V c แช t ครับตอนคุณกลับมาเมืองไทยแล้วคุณมาส่อง V c แชทเขาครับเซฟรูปใน V c แชทเขาเซฟวิดีโอใน V c แชทเขาครับเอามายิงแอดเทสขายเอามาโพสต์ขายบนทิกต็อกครับถ้ามีออเดอร์เข้ามาค่อยทัก V c แชทไปสั่งเขาทีหลังแบบนี้ครับมันไม่ต้องใช้เงินลงทุนเป็นถุงเป็นถังแบบนั้นยกตัวอย่างแล้วกันนะครับโค้บีมีลูกศิษย์นะครับเริ่มต้นจากขายของเปในหน้าทิกต็อกเขาเนี่ยแหละครับพอจับ ทางได้้ครับเอยขายเครื่องครัวขายดีมากเลยคุณเชื่อไหมเขาไปจีนกับโคชบีครับไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องครัวถ้วยไหระลางหม้อต่างๆนะครับตีตาแบรนด์ของเขาเองเลยครับแล้วก็สั่งกับมาขายเมืองไทยครับแล้วจํานวนก็ไม่ต้องเยอะเลยครับแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้ด้วยตัวเองยังเป็นนักศึกษาปี3กับปี4อยู่เลยสามารถมีแบรนด์เครื่องครัวของตัวเองได้เสื้อผ้าก็เหมือนกันครับคุณไปสั่งเข้ามาแค่อย่างไม่กี่ตัวก็พอคุณขายดีคุณค่อยสั่งตาม หลังเพิ่มในจํานวนเยอะๆตอนหลังก็ได้จะตีตาเป็นตาแบรนด์ตัวเองเลยก็ได้อีกเหมือนกันมันไม่จําเป็นต้องใช้เงินเยอะตั้งแต่ทีแรกค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆโตไปจีนกับโค้ชบีสอนแบบนี้ครับนี่แหละครับคนที่รู้ก็รวยครับคนที่ไม่รู้ก็ปิดโอกาสตัวเองเสียได้โอกาสแทนมากๆเลยถ้าเกิดคุณอยากเดินทางกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะไปรอบต่อไปนะวันที่23-26มีนาคมนี้นะครับยังพอมีที่ว่างนะครับเพราะมีบางคนหลุดจองนะครับถ้าสนใจทักแชท้ามาสอบถามรายละเอียด เดินทางกับโคชบีได้เลยแล้วที่สําคัญนะครับทิปของโคชบีเนี่ยเป็นทิปส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องมาถามนะครับว่าโคชบีจะพาไปดูอันนั้นไหมจะพาไปดูอันนี้ไหมไม่ใช่เลยนะครับโคชบีเนี่ยมีไกด์40คนเพราะฉะนั้นคุณไปถึงโคชบีแจกไกด์คุณส่วนตัวเลยครับครอบครัวละ1คนคุณไม่จําเป็นต้องไปเดินปนดูกับคนอื่นคุณอยากไปดูอะไรคุณบอกไกด์โคชบีได้เลยอยากไปดูเสื้อผ้าอยากไปดูรองเท้าอยากไปดูกระเป๋าอยากไปดูทองอยากไปดูเพชรคุณไปส่วนตัวได้เลยเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องห่วงว่าโคดบีจะพาไปดูอันนั้นไหมจะพาไปดูอันนี้ไหมเพราะคุณออกแบบเองได้เลยว่าคุณต้องการจะดูอะไรทุกทุกอย่างคุณดูเองได้หมดเลยครับมันตรงกับความต้องการคุณแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันคือทัวร์ส่วนตัวครับผมถ้าสนใจรายละเอียดทริปนี้นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดแอดมินแบบเร่งด่วนเลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง t ิ k กต็อกนะครับให้กลับไปที่แอปเฟซบุ๊กนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่ ว่าโคชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโคชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโคชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์